สาวๆ Iron Blood สัญชาติเยอรมันจากเกมเรือกาม Azur Lane มีใครมี figure ออกมากันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ประเดิมด้วยเรือดำน้ำลำเล็กๆก่อนเลยนะครับ น้อง U-110 จากค่ายไรโบสนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดมาในชุด skin สุดน่ารักนะครับสนนราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่น เยนหรือว่าในไทยเนี่ยก็มีตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย จนถึง หกพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ของออกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา น้อง Thüringen นะครับมาใน skin ชุด maid ที่แบบเบิ่มๆทั้งตูดและหน้าอกเลยก็เรียกว่าเบิ่มมาก เป็นงานของค่ายแพทคอมมานีนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาเนี่ยสูงถึง สามหมื่น เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ หกพันห้าร้อย จนถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลย ของออกปลายปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า น้องเอเบอร์นะครับมาใน skin ชุดสาวเสิร์ฟเบียร์งานของค่ายหัวทองนะครับ Golden Head ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ หกพัน จนถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลย ของออกกลางปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นางทานีวอจะโผล่หรือเปล่านะ น้อง Prinz Rupprecht สาวมังกรไซกระดาน มาในชุด skin ชุดเดรสจีนสุดน่ารักนะครับเป็นงานของค่ายเอเปกในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นสองพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ สี่พัน จนถึง หกพัน บาท ของออกกลางปีนี้ครับปี สองพันยี่สิบห้า ต่อไปเป็นน้อง August von Parseval ชื่ออ่านโคตรยาก มาในชุด skin นะครับ ชุด maid นอนอ่อยให้เราชมกันเน้นๆ เป็นงานของค่ายอัลเตอร์ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่ราคา pre เนี่ยสูงถึง สามหมื่นหกพัน เยน หรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ แปดพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ ก็เรียกว่าราคาสูงมาก ของออกปลายปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า น้อง Friedrich Carl นะครับมาในชุด skin นอนอ่อยแบบเปิดโชว์เบิ่มๆเลย ในสเกลหนึ่งต่อหกนะครับงานของค่ายอาร์มี่อามี่เอ็กกับอนิเกมนะครับราคา pre เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน เยนหรือในไทยเนี่ยก็ราวๆ ห้าพันห้าร้อย จนถึง หกพัน บาท ของออกต้นปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบหก เบิ่มๆเลยล่ะน้อง Roon นะครับล้างมิวส์งานของค่ายหัวทองนะครับ Golden Head ในสเกลหนึ่งต่อหกที่สนนราคา pre เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เยนหรือในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ดพันห้าร้อย จนถึง เก้าพัน บาทเลย เรียกว่าสูงมากนะครับโคตรสูงของออกเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสี่เจ Graf Zeppelin นะครับมาในชุดว่ายน้ำบิกินี่ชายหาดนะครับงานของค่ายอัลเตอร์ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่ราคา pre เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ดพันห้าร้อย จนถึง แปดพัน บาทเลย ซึ่งของก็ออกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับน้อง Prinz Heinrich นะครับมาในชุด skin หัวหน้าห้องเด็กหลังห้องสุดๆ เป็นงานของค่ายไดกิโคเกียวนะครับในสเกลหนึ่งต่อหกที่ราคา pre เนี่ยสูงถึง สามหมื่นสี่พัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ดพัน จนถึง แปดพัน บาทเลยนะครับก็เรียกว่าสูงมาก ซึ่งของก็ออกกลางปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ค่ายนี้ไม่ค่อยเห็น fig ออกมาเท่าไหร่แล้วก็น้อง Prinz Heinrich ในชุดนักร้อง skin สุดเซ็กซี่นะครับแบบโชว์แบบเบิ่มๆโคตรเซ็กซี่ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดงานของค่ายฟูริวนะครับที่สนนราคา pre เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ดพัน จนถึง แปดพัน บาทเลย ซึ่งของก็ออกกลางปีนี้นะครับปี สองพัน พันยี่สิบห้า แล้วก็จะมีน้อง Prinz Heinrich นะครับนอนอ่อยอยู่บนโต๊ะสนุกเกอร์ในชุด bunny กระต่ายนะครับไม่ได้มี skin นะครับเป็นตัว original ของทางค่ายไมเดนโวยาร์กนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดราคาเปิด pre เนี่ยราวๆ สองหมื่นห้าพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยก็ราวๆ ห้าพันห้าร้อย จนถึง เจ็ดพัน บาทของออกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ น้อง Ulrich von Hutten ชื่อโคตรยาวอ่านโคตรยากสาวคูคูนะครับมาในชุดร่างหลักปกติของนั่งในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดของค่ายอัลเตอร์ที่สนนราคาสูงถึง สามหมื่นสองพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ราวๆ เจ็ดพันห้าร้อย จนถึง เก้าพันห้าร้อย เลยเรียกว่าราคาสูงมากของออกกลางปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็จะมีน้องฮุตเตนนะครับใน skin ชุด maid นะครับยืน cool ๆงานของค่ายอนิเกมในสเกลหนึ่งต่อหกนะครับที่สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นสี่พัน เยนหรือในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับของออกต้นปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็จะมีน้องฮุตเตนนะครับในร่าง skin รถแข่งนะครับเป็นตัวเดียวกับน้อง Prinz Eugen ตัวนี้เลยเป็นงานของค่ายเอเปกนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคา pre เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นสี่พัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง เจ็ดพัน บาทเลยครับของออกต้นปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก น้องเอแกหรือ Aegir นะครับชื่ออ่านได้หลายแบบเหมือนกันแต่ผมมักจะเรียก Aegir นะจะมาในชุดร่างหลักปกตินะครับมีธงอยู่ด้านหลังเป็นงานของค่ายแอคทอยนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคา pre เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหกพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ หกพัน จนถึง แปดพัน บาทเลยครับของออกเมื่อต้นปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีเวอร์ชั่นเต็มที่แบบ full equipment เลยอะแบบเต็มแบบมังกรข้างหลังตะการมากตัวนั้นนี่ราคา pre นี่สูงมากและร้านในไทยเนี่ยไม่มีเปิด pre เลยนะครับหาไม่ได้เลยราคาในไทยเนี่ยสูงถึงประมาณ สามหมื่น บาทเลยนะครับโอ้โหก็เรียกว่าอยากได้แต่หา pre ไม่ได้ก็อดไป เสียดายมากเลยครับแต่ก็จะมีน้อง Aegir นะครับในชุด skin ชุดจีนแบบโอ้โหโชว์เบิ่มๆเลยงานของค่ายอนิเกมนะครับในสเกลหนึ่งต่อหกที่สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหกพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยประมาณ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย นะครับของออกกลางปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็น้อง Aegir นะครับในชุดเดทท่องราตรีชุดนี้จะไม่มีเป็น skin นะครับเป็นงานของค่ายเมทอสในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนั่งโชว์แบบ cool ๆมากสนนราคาเนี่ยราวๆ สามหมื่น เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าพันห้าร้อย จนถึง แปดพัน บาทเลยครับของออกต้นปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็คนสุดท้ายนะครับคนดีคนเดิมของเราน้องออยเกนนั่นเองนะครับน้อง Prinz Eugen หรือว่าน้องออยเกนนั่นเองชื่ออ่านได้หลายแบบผมอ่านออยเกนนะประเดิมด้วยนางแรกก่อนเลยนะครับมาในชุดปกตินั่งอ่อยแบบโอ้โหเซ็กซี่สุดๆงานของค่ายอัลเตอร์นะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาเนี่ยสูงถึง สี่หมื่นสองพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยครับเรียกว่าราคาแรงมากแต่ก็สวยคุ้มค่าเช่นกันแต่ผมไม่มีนะมี pre สองรอบนะครับออกในปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับแล้วก็น้องไอเกนนะครับใน skin ชุดท่องราตรีงานของค่ายโพนี่แคนยอนนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาเนี่ยราวๆ สองหมื่นแปดพัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ดพัน จนถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับของออกสิ้นปีนี้ปี สองพั พันยี่สิบห้า แล้วก็น้อง Prinz Eugen นะครับใน skin ชุดรถแข่งนะครับเป็น type เดียวกับน้องฮุตเตนเลย งานของค่ายเอเปกนะครับในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาเนี่ยราวๆสองหมื่นสี่พัน เยนหรือว่าในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยครับของออกเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมามีรีวิวไว้ด้วยนะครับกับทั้งน้องบอลติมอร์แล้วก็น้องเอ็นเตอร์ไพรส์ด้วยไปดูได้นะครับแล้วก็น้องออยเกนใน skin ชุดกิโมโนนะครับนั่งกินสาเกกำลังเมาได้ที่เลยงานของค่ายโคโตบุคิยะในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดที่สนนราคาตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนหรือว่า ห้าพันห้าร้อย จนถึง เจ็ดพัน บาทในไทยนะครับของออกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับแล้วก็นางสุดท้ายนะครับจะเป็นน้องออยเกนในชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่นะครับมาในชุด skin บิกินี่นั่นเองเป็นงานของค่ายเวฟนะครับในสเกลหนึ่งต่อแปดที่สนนราคาพีนะตอนนั้นเนี่ยราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยนหรือว่า ห้าถึงหกพัน บาทในไทยนั่นเองนะครับซึ่งของอ่ะก็ออกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาตัวนี้น่ารักมากเสียดายพลาดไปนะครับและนี่ก็คือเหล่าสาวๆ Iron Blood นะครับเรือรบสัญชาติเยอรมันเรียกว่ามีออกมาเยอะมากทั้งเกมแม่งมีเป็นร้อยครับเป็นร้อยเลยนะเรียกว่าถ้าพูดในคลิปเดียวคงไม่หมดต้องแบ่งเป็นฝ่ายเอาใครมีสะสมนางไหนหรือชอบนางไหนกันไปบ้างก็มาบอกกันได้นะครับและแน่นอนของผมก็เป็นน้องไอเกนนี่แหละที่ชอบที่สุดแล้วในอนิเมะก็โผล่มาค่อนข้างเยอะเช่นกันหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ